สวัสดีค่ะพวกเราแท
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเอาเอาล่ะ
กลับมาพับกบ
<laughs> พบกับ Trasher Bangkok ค่ะ วันนี้เรามา
ค่ะ
React Special Stage
BABYMONSTER Stuck in the Middle Special Stage ปกติเราอ่านตามนั้นไม่ใช่หรอ
Stuck in the Middle เราจะพูดชื่อ MV แล้วก็ชื่อเพลง
หรอทำไมกูอ่านมาจากไหนอะ
Baby Monster
อ่า Monster
<laughs> โอเคอะ
เลิกค่ะ เลิก manifest ค่ะ
เรา มาเนี่ยแหละ React Special Stage Stuck in the Middle ของ BABYMONSTER ค่ะ
Yeah
Stage ที่
เพลงนี้ก็ยังไม่โปรโมทออกมาแบบ
ไม่
สไตล์
ยังเป็น
YG
introvert อยู่
Introvert อยู่
สร้างขึ้นมาเองใช้เองทำเองแต่ให้คนอื่นดู
ทำเอง ก็ที่จริงก็เริ่มจะชินแล้วแหละแบบบางคนบอกเอ้ยยังไม่ออกไปแบบ stage ข้างนอกหรอไม่เป็นไรเราเริ่มชินแล้ว เรารู้แล้วมันคงเป็นอย่างนี้แล้ว
ก็ไม่แปลก
เขาจะทำให้เราเคยตัวนะเขาทำแบบเนี้ย
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็พอปล่อยมินิอัลบั้มมาก็คงจะแบบมีเป็น stage
รับเงินช่องทางเดียวช่องทาง YouTube
เท่านั้น
ปล่อยอัลบั้มน่าจะแบบโปรโมทเต็มรูปแบบ
หรือไว้จีร้อนเงิน
ก็นั่นแหละเขาก็แบบปล่อยเป็นภาพออกมานี่แอบแบบเห็นแบบมีรูปเปียโนสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้เห็นโอล่าเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นนิดนึง
ก็ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้น
อ่ะ
ก็ตื่นเต้น
ปะพอแล้วไปดูกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วไปดูกันค่ะ
Stuck in the middle
อ๋
ว้าว
ว้าว
อ เจ้าหญิงแสนสวย
เฮ้ย
นี่มันชุดอยู่บนบันไดตัวนั้นนี่
เฮ้ย
หุ้ยมันมีท่อนนี้ด้วยเหรอ
ชุดนั้น
เออ นั่นน่ะดิ
เออว่ะ
มีเสียงใครกระซิบอ่ะ
อ๋อตอนท่อนนั้นตอนเป็นรูปพี่ลูกะไงใน MV อ่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ
สวยมาก
อุ้ยเสียง
จริง สวยมา
ขนลุกเลยอ่ะ
ก
ไม้สีส้ม
หุ้ย พาริสวยจัง
โอ้ไม่สีส้ม
โอ้โลล่า
ไม่ส้มโอเคเรามีได้เห็นสีไม้ส้มแล้ว
อุ้ยพี่นุ้ยสังเกตเห็นเก่งมาก
สวยอ่ะ
ฉันสวยนะ
ว้า ว อ่า โห
เหมือนเจ้าหญิงกันหมดเลย
เนาะ
โอ้ยเสียงหวาน
เป็นนางเอกมากเลยอ่ะ
จริง
เนาะโนลา
แต่ว่ายังแบบเก๋ๆนะใส่รองเท้าบูแต่ว่ามีดอกไม้อยู่
อือหือ
โห สวยว่ะ
อืม
เนี่ย
อือหือ
โอ้
อุยแบบสาวมากอ่ะ
เป็นหูเล่นตาค่ะเออ
มา
มาแล้วเลยลายเออ
แรปไลน์แรปไลน์แรป
บันดงบันได
ลงบันไดเทพเธอ
สายแบบสายเท่อะแรปแรปไลน์
นะ
โอ้โห
เล็บเหรอไม่มีขน
เออแล้วมีผล
ไม่พ้นจริงด้วย
อ้าวเอา
มาแล้ว
ลูกา
โหน่ารักอ่ะ
น่ารัก
ตาแป๋ว
เนาะ เหมือนตุ๊กตา
ชุดเขาแบบมีทั้งปอมปอมมีทั้งลูกไม้
อืม
เพชร อุ้ย
เออ
นั
โอ้เลิ่ศ
นคุณแม่มาแล้ว
สวย
หน้าผมสวยกันเนาะ
อืม
อุ้ยขนลุกเลย ขนลุกจริง
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
เมื่อกี้เฟรมแทกุกนี่
เออ
นะ
To do I'm stuck in the middle with you.
จะให้นะจะให้นะแล้ว
เออ
อืม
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 โอ้
โอ
ว้า
้
ได้หนึ่งแผด
ฮาริต้าเหรอ
คาริตา
คาริตา
ตา
เออ โอ้ โห
สวยมากเจ้าหญิงสุด
ฮะ
หายใจ
ๆ
การหายใจ
โอ
กันเห้รอ
สนุก
เหมือนนั่งดูงานโรงเรียนของโลกอะแล้วแบบเก่งมาก
เป็นคุณแม่ใน Mean Girl ใช่ป่ะ
เอออะไรอย่างนั้นนะอย่างเงี้ย
ถือวิดีโอให้ถ่ายรูปบนเวที
เก่งมากลูก แบบ
เก่งมากลูก
เออสวย
โอ้ยนี่แหละเราที่บอกเราอยากฟังแบบ
เหมือน
stage หรือว่าโชว์ของน้องเพลงเนี้ยที่แบบโอ้เสียงใสมากเลยอะ
อ๋อ
นี่แบบชอบอยู่แล้ว
แต่นี้มันเป็นแบบเปียโนเวอร์ชันใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะ
อืม
เนอะ
ซึ่ง
นี่ชอบที่เป็นแบบ
โอ้
ก็ไม่ได้เห็นโลล่าเล่นเปียโน
เป็นเสียงจากเสียงไมค์อ่ะ
อืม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 
<laughs> ชอบแบบว่า
เออ
อืม
เออ
ใส่
มันเออ
อืม คือเสียงจริงไง
ใช่
เออ
จริงใส่กิ้งกันหมดเลยอ่ะ
จริงๆเออ
เออเหมือนพอ
จริง
มาก
เป็นโนเวอชั่นอ่ะมันมีแบบเสียงถูกขับขึ้นมาให้แบบ
อืม
ชัดขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะเกี่ยวไหม
อือฮึ คิดว่าพอมันเป็นเรื่องของแบบ
เครื่องดนตรีน้อยชิ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่พอแบบมันพอเป็นโนมันชัดขึ้นแล้วมันก็แบบทำให้แบบ เออมันพอมันเหมือนเป็นดนมันเกือบเกือบเหมือนจะเหมือนดนตรีสดอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าโห
เออ
ไว้ด้วยความเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยหุ้ยดีจังอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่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 เออมันส่งอยู่
เออมันส่งเออไปคำว่ามันส่งกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เออ
ซึ่งนั่นแหละ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะได้เห็นโลล่าเล่นเปียโนไงเออแต่ไม่เป็นไรก็
เออ
เอามานั่ง
เผื่อเออ
เออว่ะไม่มีใครเล่น
ไม่มีใครเล่นเปียโน
ว่ะ ลืมดูเหมือนกันนะ
ไม่ใน MV มี
ไม่มีใครเล่น
มีนิดหน่อยเออ
ไงก็เลยแบบนึกว่าแบบเออจะสับขาหลอกเออสับขาหลอกนิดนึง
เออ
ตั้งใจร้องทุกคนตั้งใจร้อง
เออเป็น stage vocal
จริงตั้งใจร้องมาก
ฉันแบบนี่คือแบบว่ามันหมายถึงว่าเราห่างจากเบมอนไปแป๊บหนึ่งจนเราลืมไปว่าชิกิต้าร้องเพลงเพราะขนาดนี้เธอ
ใช
ใช
เข้าใจไหม่
เพราะ Butter Up
่
แบบว่า
ไม่ได้แบบ
เออ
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 แบบก็เราเออแบบเราไม่ได้แบบ เห็นศักยภาพในการร้องของน้องๆแบบชัดขนาดนี้เออซึ่งที่จริงอ่ะเหมือนเหมือนเคยจำได้ว่าเขากำลังจะให้ชิกิต้าฝึกแรปอยู่อืม
เออมากขนาดเนี้ย ฝึกแรปเออใช่ใช่ใช่ฉันจำได้ที่
ใช่
ณวันนี้
เขาบอก
ตั้งแต่ตอนที่ประกาศเดย์
ตอนที่อยาก
อ๋
เลย
ประกาศใช่ต้อง
ก็
อ
บอกว่าชิกิต้ากำลังทำหลายๆอย่างอยู่นะฮะ
เออ เออ
กำลังฝึกแรปอยู่ฮะ
<laughs> ทำไมเสียงภาคต้อง
อ่า
เหรออยากพูดเหรอ
ยาวประหลาดอย่างนั้นอะ
ท่านประธานยา
ให้ดูเป็นแบบเผื่อจะได้ไปช่วยแรปบ้างเพราะแรปก็มีแค่สองเองเนาะ
เนี่ย
อืมเออ
ถ้าจะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
แบบทำเหมือนสมมติไม่ทำได้สองบทบาทอะไรอย่างงี้ไงจะ
ออเดอร์
อืมอืม
เป็น vocal หรือว่าจะเป็นมีแบ่บแบ่งไปแรปบ้างเออเต้นก็ได้นี่
ใช
เออ
หว่า
แต่แบบคุณรามี่เขาก็แบบว่าเป็นแบบว่า high note ที่แบบแผ่วแต่ มีลมแต่ว่าสูง
เออ
อืมอืม
เออเขาก็แบบ
พอเพลง
มีความสามารถด้าน
นี้ขึ้นเสียงสูง
เหมือนเนื้อ
นี้อ่ะ
เป็นพลิตาไป
เสียงของรามีจะเป็นเนื้อเสียงแบบแน่นๆน่ะ
อ่าใช่
งี้ปะแต่พอพาริตาต้องหลับตาพูดนะต้องหลับตาหนึ่งพาริตาเขาจะเป็นเสียงแบบ
เหมือนอย่าง
พาริตเอ้ย
เพราะว่าใช่เวลาอย่างเขาพูดเขาก็
มันนึกตามไงคือแต่พาริตาเขาจะเป็นแบบเนื้อเสียงใสๆ
เออ
ใช
เออสายเขา
อ่ะ เออมันจะแผดคนละอย่าง
่
แค่คนละอย่าง
กันนะ
อืม
รามิจะแบบมีลมลมหน่อย
เนี่ยนะ
อืมเนื้อเสียงแน่น
แต่ว่าจริงๆเนี่ยคนนี้ต่างหากคนนี้จริงๆก็เสียง
ใคร
เสียงสูง
สูงมาก
เก๋
แรปเสียงสูง
อาสะ
เก๋
อาสาเนี่ยจริงๆแล้วก็ลองได้แล้วก็เสียงสูงแบบมากๆด้วย
ร้องได้
อาสานะนี่เคยเหมือนเคยพูดไปแล้วว่าย้อนกลับไปดูคลิปที่ตอนที่เปิดตัวก่อนที่จะเป็นลา Evaluation อีกอะ อาสาเสียงเหมือนเดมี่โลวาโตเลย วิธีการร้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบเฮ้ยเจ๊อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็น
นึกออกปะ
เอ้
เออ
อย่างนั้นแล้วปะ
ยเอ้ยมันแบบยังไงฮะ
ตอนนี้ยังอาสาอาจจะยังไม่ได้โชว์
ๆยังไม่ได้โชว์
vocal
ด้าน
vocal
เยอะอืมแต่ลองไปฟังดูเหมือน
นั้นอ่า
เนี่ยแต่อันนี้ก็พอเป็นแบบพอเป็นไลฟ์เป็นเขาเรียกว่าอะไร
เลย
special stage อย่างเงี้ยมันก็จะได้เหมือนโฟกัสเสียงร้องของน้องมากขึ้นด้วยความที่มันพอเป็นเปียโนเวอร์ชันด้วย
อ่ะฮะ ใช่ อืม
ก็จะเหมือนเก็บรายละเอียดของแต่ละคนนะเหมือนอย่างอาสา
อืม
ถ้าจำใน MV เราจะมองว่าอาสากับลุกะก็คือเป็น
แรป
rap line ที่ออกมาสวยๆใช่ปะแต่อันนี้มันก็แบบอุ๊ยอาสาก็มี
อืม
part ที่แบบไม่ได้แรปที่มาร้องแบบโชว์เนื้อเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ยังอยากดูน้องในรายการนั้นอยู่เลยไม่รู้จะได้มีหรือเปล่า
อิสราเอลเออ
อิสไลน์ป่ะนะ เนี่ยมาไลน์ให้ละบอก
แต่ว่ายังไม่มา
<laughs> เขาบอกว่านี่ค่ะ
ยังไม่มา
มีมาให้แล้ว
เออ
รอรอรอตอนนั้นแหละ
เออมันมีเซ็ต
อืม
เสียดายนะ
ก็เขาเขียนว่าไอ้นี่เหรอสตูดิโอ
อืม
YG แล้วแหละ <laughs> มันก็คง เนี่ยมุมขวาบนนะเขียนว่าสตูดิโอ
อ๋อ
อ๋อ
YG ก็
เออ
อ๋อ
อยากให้อย่าง
เออ
เออใช่
เขียนว่าเป็นสตูดิโอ
ไขกุญแจให้น้องออกจาก
ตึกไอซี น้องขึ้น
โดนขังไว้จนกว่าจะวันที่
โดนขัง
จริง
1เมษา
เอาไว้
จริง
อืมอยู่ในสตู
แต่ช่วงนี้ก็คงจะแบบกำลังเตรียมตัวกันแบบ
ใช
จะมีคอนเทนต์อะไร
อย่างหนัก
่
ออกมา
เลย
นี่ว่าเร่งนะ
บ้างแหละ
อืม
ต้องเร่งทำเพราะว่าอายอนเพิ่งกลับมาแล้วต้องมานั่งแบ่บทำทุกอย่างของแบบของการเป็น7
ใช อืม
คนอะ
ใช่ใช่อาจจะต้องแบบ
ในอัลบั้มอะ
แล้วก็เหมือนเราจะเห็นแอบแอบเดาสีด้อมได้แล้วแหละว่าน่าจะเป็นสีส้มเออ
ส้ม เออ
ฉันเห็น
พอ
แต่ละคิดว่าเป็นแดงด้วยซ้ำไป
ในทวิตเตอร์ด้วย
อืมแบบ
นะคะ
แต่ว่าเหมือน
เขาบอกว่าวงจะเป็นสีส้ม
เพราะว่า
อืม
ในเบดอัพมันก็มีสีส้ม
ไว้
อืม
แซม
อืม
ใช่
เข้ามา
มีเสื้อสีส้ม
อืม
อ๋อ
เนี่ยเขามาแบบว่าเหมือนคิดไงว่าแบบเว้ยถ้าอย่างนั้นนะคะวงสีส้มอย่างเงี้ยแล้วเวลาคอนอะบรรยากาศคอนจะเหมือนนรกเลย
หรอเป็นแบบว่า
มาไฟก็ต้องเปลี่ยน
ไม่
สตาร์
สี
หรอก
อย่างเงี้ย
อ่ะ
เออได
หรอ
มันเบบี้ม้อนไงเคอเธอ
เออเราคือธิดาซาตาน
ไม่ใช่เบบี้แองเจิล
เราคือธิดาซาตานเนื้อ
เออ
กีตาร์ซาตานประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ออกว่า เออ เออ นั่นแหละแต่ว่าคิดเออเพราะว่าเหมือนตัวใน
อืมอืม
MR เขาเรียกว่า making film อ่ะก็มีแจมชิ้นงานกราฟิกกับสีส้มๆ
อืม สีส
อ่
ฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
้มๆอ๋
า
เราน่ารักมาก making film อ่ะเพราะว่า
อ
โอ้ห่างเอาปาก
ลูกาลูกาลูกากับชิกิต้าคือคิดถึงเพลงแบบ swag swag แล้วก็แบบ
อ๋อ
ฉันอยากจะแบบ
อ๋อ
อ๋อที่บอกว่าอยากจะลอง Batter Up
เออ อยากจะเต้น
อยากจะมือ
อยากเต้น
Batter Up
ไม้ออก
Batter Up แล้ว
เออ
ไม่ก็
อยากเต้น Batter Up
นี่ว่าแบบอยากจากที่เดานะด้วยความที่แบบน้องๆอ่ะเข้ามาอยู่แบบเลือกที่จะมาแบบอยู่เทนที่ YG อ่ะ
อ่า
มันจะมีกลิ่นความที่แบบคิดว่าค่ายอ่ะ
อ๋อ ใช
เอ่อ
มันสลิปถึงดำอ่ะ
เข้าใจ
เออเออเออ
เออเข้าใจเข้าใจ
เออก็จะมีกลิ่นแบบว่าเนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้สิเหมือนที่ว่าแบบน้องสมบัติอ่ะก็จะแบบข้างความ YG แบบ
เออแบบเท่ๆอะไรอย่างนี้
เท่ๆอ่ะก็คง feel นั้นเข้าใจได
เฮ้ยเพราะงั้นอ้ย่าว่าแต่แฟนคลับหรือว่าแบบติ่งเลยตอน
ตัวศิลปิน
ศิลปิน
น้องก็เลยงงว่าโอ๊ยหวานขนาดนี้ได้เหรอวะ
เอง
<laughs> แบบอุ๊ย
อ่ะ
เต้นเต้น
หวานจัง
หวานจริงทุก
แบบ
element คือหวานโซ
พลังเยอะพลังเยอะ
เออ
โบเบอร์มีทุกอย่างเล็บเลิฟเนี่ยเหมือนแบบส
เออ
พี่ลูก
ไตลิสต์สนุกสนานได้เลย
สนะ
เอออุ๊ย
นะ
เออติดเล็กติดน้อย
ดอกไม้
เออติดเล็กติดน้อยหมด
พี่ลูกาเขาสายเต้นด้วยแหละ
เออเออ
อ่
อืมจริง
ใช่
อ๋อแล้วก็นี่คิดอีกอย่างหนึ่งคือว่าพอเห็นอันเนี้ย
า
แบบดิสนีย์หนังเรื่องต่อไปอะไรอีกอย่าง
จริง
อืม
ต้องเข้าเบมอนบ้างนะ
มีอะไรอ่ะมัวหน้าไง
เออ
ไม่แน่
เรื่องหน้า
โมอาน่าเหรอ
อาจจะ
ก็ที่กำลังจะแบบ
มัวหน้า ภาคสองใช่ไหม
เออ
ถ้าไม่ติดว่าต้องเอาคนเดิมภาค
เออ
ก็อาจจะ
อะไรแบบงาน
หรือเปล่า
คิดให้
ร้องเพลง
เออเพื่อว่า
ฉันคิดให้เธอเลยนะดิสนีย์
ดิสนีย์ผ่านมาดู
เออ
โคเรีย
หน่อย
หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆเลยเพราะดิสนีย์ก็แบบประกาศว่าจะสร้างอีกหลายเรื่องอยู่เหมือนกันเออ
เออ YG เขาสร้างเจ้าหญิงมารอแล้วเนี่ย
ใช่ปะ
ใช่อืม
ฉันเริ่มแบบเออพอตอนเนี้ยมันเริ่มแบบอ๋อว่าเริ่มเห็นเริ่มเคยชินกับอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
เออกับเบมอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรอ
ไม่รู้อ่ะ
รีบจังเลยคุณแม่
ไม่แบบ เพลงนี้มาหนูหวานเออใส่
อ๋อสไตล์เพลงเหรอ
อ๋อ
ปกติแล้ว
เพลงไม่ได้ประดักประเดิกเข้าใจเปล่า
เอา เอา
น้องทำได้ดีแหละมันเลย
เอ
เข้ากับพวกช
blending
อ
ไม่
ี
มันก็เป็นเพลงหวานๆ
เออ
feel ช้าๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือน้องเป็นได้ทุกอย่าง
น้องทำได้ด
อืม
หรือว่า
ีเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แบบประดักประเดิดอะไร
เออหรือว่า YG เขาจะแบบ ทำศิลปินแบบ all rounder เป็นค่ายแบบ all rounder
หรอ
มีทุกแนวเพลงมีทุกอย่าง
แล้ว comeback ได้เพลงแจ๊สอย่างเงี้ยหรอ
อย่าหาทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บางทีก็ไม่รู้จะปกป้องยังไง
บ้ามันมีคนมาคอมเมนต์อยู่ว่าเพลงแนวแนวนี้ก็มีของพวกรุ่นพี่อะไรอย่าง
มี
อืมก็มีอยู่
เงี้ยเพียง นี่แค่ว่าช่วง gen 3 gen 4อาจจะไม่ได้เห็นหรือเปล่าเออ
มันหายไป
อืม
เขาก็ไม่ได้มีผู้หญิง
เขาก็ทำมาอยู่แล้ว
ให้เห็นบ่อยๆไง
อื
อืม
อืม
ม
ใช่ไหมแบบทำหวานบ้างอะไรอย่าง
อืม
หวาน
งี้
ไม่ค่อยหวานไม่ค่อย
เจี๊ยบ หวาน 180 เลยนะ
เออวันเจี๊ยบ
แต่นี่ว่าถ้าเป็น
เออ
comeback แบบเดบิวต์เต็มตัวนี่ว่ายังไงก็น่าจะต้องเป็นฮิปฮอปอ่ะ
เนาะ เนาะ ก็ต้องมีอยู่บ้าง
อืม
อืมเพราะว่าพลังน้องมาแล้วอ่ะ
ช่วงนี้ติดหวาน
หนูว่ามีอยู่บ้างอาจจะไม่ 100%เพราะ
อืม
อย่างติดหวาน
ว่าหลังจากที่ คุณอย่างได้มาพูดไงว่าเขามองว่าวงนี้เป็นแบบ จะ
เด็กๆอยู่เลย
ติดหวานนิดนึง
เออช่วงนี้หวานแบบไอ้อย่างแบบไปสั่งกาแฟก็เพิ่มหวานหน่อยครับ
อืม
ติดอ่ะ
ติดหวาน
หรอ
หวานสู่ขิดหวานสู่ขิด
หวานร้อย
เหมือนตู้ต่อ
หวาน 700อ่ะอันเนี้ย
ตู้ต่อบินอะ ตู้ต่อบินอะ
เออ หวานอะไรนะ
หวานจะ
หวานสู่ขิด
ตู้ต่อบินเหรอ
ไม่ใช่ตู้ต่อบินคือ
อ๋อกด
เอ
มันจะมีหวานหวาน
หวาน
อ
ร้อยแบบมีหวานร้อยแต่มากกว่าร้อยหวานร้อยอะคือหวานสู่ขิด
ด้วย หวานสุดขีด
อ๋ออยากกดมาเลยอ่ะ
ใช่
กอดกอดเลย
อยากกดเลยอ่ะ
หวานสู่ขิด
กอดเลยเพิ่มน้ำตาลเลย
เบมอนหวานสู่ขิด
เออแต่ว่าน่ารักสวยงามชอบ
เออ
อืมอืม
อยู่ดี จบ
ใช่
โอเคอ่ะก็เราติดตามว่าจะมีstage
จ้ะ
เพลงแจ๊ส
special ไหนมาอีกบ้าง
อ๋อ
ไม่แน่อาจจะแบบว่าเพราะว่าตอน Batter Up ก็มีหลายเวอร์ชันมาก
เออ มันจะมีหลายสามป่ะ
หลายห้องมากเลยทั้งแบบว่า
เออหลายห้อง
มีทุกเซตอะที่ถ่ายใน MV
ทั้ง อาจจะแบบมีร้องเพลงบนอวกาศบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไป
นี่ก็ เออ อันนี้เป็นบนบันได
เออเดี๋ยวไปดวง
เออ
ใช่ไหม
จันทร์
ดวงจันทร์
เพราะใน MV มีหลายมีริม
อืม
มีเลย
ระเบียง
บนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มีนั่งอยู่บนดาว
เอ
จริง
อะไรอย่างเงี้ย
อ
ระบงระเบียงเขาก็สร้างขึ้นมาอาจจะให้แบบลองหน้าระเบียงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อ่ะใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง TrasherTV แล้วก็ติดตามทุกๆช่องทางที่ Trasher มีด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ